มาเมืองเลย ให้ลืม เมืองเลยลับ เลยไปกับ ไผเอ่ย ที่เลยหลง มาเมืองเลย ให้ลืม เมืองเลยหลง ขอใจจง อย่าพรากจากเลยเลย กราบเรียนท่านคณะกรรมการ การแข่งขันโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติ พวกเราโรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ขอนำเสนอ โครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติ CNK คาเฟ่ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
1. ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในหลวงรัชกาลที่ 9 มาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาเด็กและผู้เรียนให้มีคุณภาพ ส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะขั้นสูง มีทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 2. วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. เพื่อให้นักเรียนได้นำแนวทางไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ และเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียน 3. การศึกษาวิเคราะห์ ประชากรกลุ่มเป้าหมายได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน
4. ระยะเวลาและสถานที่ดำเนินงาน ระยะเวลา ดำเนินงาน ตลอดปีการศึกษา 2568 สถานที่ดำเนินงานร้าน CNK คาเฟ่ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน 5. วิธีการดำเนินงานโครงการ ดำเนินงานโครงการโดยจัดกิจกรรมและฝึกอบรมจริงปฏิบัติจริงด้วยเกี่ยวกับทักษะอาชีพที่เลือก คือ การชงกาแฟ เครื่องดื่ม และการทำขนม และสนับสนุนให้ต่อยอดสร้างรายได้
6. กิจกรรมเด่นของโครงการนี้คือ การจัดทำคาเฟ่ ร้านกาแฟ และขนมเพื่อจำหน่ายภายในโรงเรียนและชุมชน 7. หลักธรรมและคำสอนของในหลวง ได้แก่ อิทธิบาทสี่ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 8. ผลที่เกิดขึ้น ผู้เข้าร่วมโครงการ80%สามารถชงกาแฟและทำขนมได้ถูกต้องตามสูตร สามารถคำนวณต้นทุน กำไร และตั้งราคาจำหน่ายได้อย่างเหมาะสม
โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ